เอามาต่อกันที่คลิป5นะครับมีเพื่อนบอกว่า มองไม่ค่อยเห็นผมไปหาไฟมาเปิดนะครับไปกันต่อเร็วๆเลยนะครับ อันนี้เป็นโสธรนะครับสองหน้านะครับ มองเห็นโสธร อีกหนึ่งองค์นะครับจริงนะ 2,500 โอเค อันนี้น่าจะไปแล้วนะครับ หลวงปู่ทวดเบตงนะครับฐานเหลี่ยม หลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อสุดนะครับเหรียญเสือนะครับปี17นะ หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแก4 นาทีนะผมจะตัดนะย้ำนะครับองค์ละ100 บาทค่าจะส่ง30 บาทเหมือนเดิมนะครับ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับ แคปรูปมาได้เลยนะครับแคปรูปนะ เพราะว่า มีเยอะนะครับ นะแล้วก็จะได้จัดส่งให้ตรงให้ถูก นะครับ ตรงตามรูปนะหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหลังท้าวเวสสุวรรณ เพราะท่านคล้ายนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระ คลิปนี้เปิดไฟนะครับ4 นาทีเดี๋ยวตัดเลยครับ หลวงพ่ออีนะครับ วัดสัตหีบ หน้านะครับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับด้านหลังอาจารย์ทิมนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ โอบาศรีวิชัยนะครับ องค์ละ100นะครับค่าส่ง30 บาทนะ หลวงพ่อเกษมนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ขออนุญาตเทนะ ใกล้หมดแล้วนะครับ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ ถุงนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมทั้งหมดนะครับมีพิมพ์อะไรบ้างนะครับมีเจริญพรนะครับ มีนั่งพานนะครับ แล้วก็มีเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมคลิปนี้ขอตัด3 นาทีครับเพราะว่าเหลืออีกนิดนึงไปคลิปหน้าแล้วกันครับติดตามต่อนะครับขอบคุณครับ